สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีสิงห์นะคะ <coughs> เดือนมกราคมนะคะ หมอจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์นะคะ soulmate นะ soulmate ที่บางคนจะนิยามว่านะคะ soulmate soul connection เนื้อคู่พลังชีวิตจิตวิญญาณเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ทางความรักทางชีวิตจิตวิญญาณของเรานะคะ เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ พลังงาน soulmate ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะนะคะเราจะมาเช็คพลังงานกันทุกเดือนนะนะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ เราจะมาเช็คอัปเดตความรักความสัมพันธ์ให้นะคะ ตอนที่ทำเอ่อ channel ช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะ หมอได้หมอแจนได้เคยทำแล้วนะ รู้สึกน่าจะประมาณเดือนกันยาหรือเดือนตุลาเนี่ยแหละ จะมีความหมายแปลว่า soulmate คืออะไร twin flame คืออะไรนะคะใน channel ในจำนวนเดือนพวกนั้นก็ไปย้อนดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ชมความรักความสัมพันธ์ของตามธาตุก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟวันที่อะไรตรงไหนก็หมอก็ลงไว้ให้แล้ว channel นี้จะดูยึดถือเป็นแบบว่าวันที่แบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ยึดถือเป็นแบบว่าโหราศาสตร์ไทยก็สามารถดูได้ ถ้าเกิดว่าพลังงานตรงกันหรือตรงเนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะคะนะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ เอฟ ซี โซปอลาวสบายดี ช่วงนี้ก็ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะนะคะ soulmate นะคะ ไม่ว่าคุณนะคะ จิตวิญญาณของคุณนะคะ หรือความรู้สึกนึกคิดของตัวคุณน่ะจะตีความหมายว่า soulmate คืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้หมอจะเปิดตามหน้าไพ่นะคะ บางครั้งคำว่านิยามนะคะ แต่ของของระบุคคลนะคะ มันจะไม่เหมือนกันเนาะนะคะนะ ก็คือเอาง่ายๆแหละนะคะเจตจำนงอิสระเลย คุณจะให้คำนิยามของคุณว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเนาะนะคะหมอจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่วันนี้นะคะ ชาวราศีเมษทำไปแล้วนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชาวราศีสิงห์นะ เพราะว่าหมอจะดู energy พลังงานของผู้ที่นะคะ ชม channel นี้หรือว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ สิบสอง ราศีที่ทำไปแล้วก็นะคะ ยอดวิวสูงสุดเราก็จะทำให้ก่อนนะคะ ตามนี้นะคะที่รักเนาะนะ ถ้าท่านใดอยากได้ดูของราศีตัวเองก่อนก็นะคะดูนะเนาะเช้าส่องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดูได้นะว่าเอ๊ะ connect กันไหมนะคะเนาะแล้วก็ท่านใดที่ที่อ่าราศีที่เป็นตามธาตุเนี่ยจะมีคลิปคลิปด้านหลังอะนะคะ จะเป็นความรักแบบคนรักเก่าแฟนเก่าคนรอคนเก่าก็จะเป็นอัปเดตอัปเดตความสัมพันธ์เดือนมกราคมให้นะคะ ก็ไปชมกันได้นะ ความรักข้อความรัก สิบสอง ราศีมีแล้วนะคะ ไปดูกันได้นะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะ ท่านใดที่จะดูดวงส่วนตัวอยากได้เลขมงคลนะคะเลขมงคลความรักนะคะก็คือเลขมงคลของหมอไม่ใช่ซิมไม่ใช่เบอร์โทรมือถือนะคะมันจะเป็นแบบรหัสนะหมอจะจัดจากใช้วันเดือนปีเกิดนะคะหรือวันเกิดอย่างนี้นะคะเนาะนะคะคุณจะเสริมด้านใดจะหาแฟนต่างชาตินะหรือจะให้แฟนเก่าติดต่อกลับมานะคะรอไม่เกินสามวันนะราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทการงานการเงินโชคลาภการติดต่อสื่อสารเนี่ยดีมากเนาะหรือท่านใดแบบว่าทำงานเกี่ยวกับออนไลน์จะค้าขายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะเลขมงคลเนี่ยคือดีนะหมอบอกเลยคนไหนที่ได้ไปนะคะบางท่านเนี่ยพอได้ไปนะคะตัวเองดีขึ้น การงานดีขึ้นผู้ใหญ่เมตตาแฟนกลับมาพูดคุยดูแล take care เอาใจใส่มากขึ้นคนที่โสดก็กลายเป็นคนมี มีคนมาเสน่หามีคนเข้ามาเปย์เป็นคนหน้าตาดีอะไรอย่างนี้นะคะหมอบอกเลยนะคะเพียงเราเชื่อมั่นและศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะเพียงคุณนะคะสนใจหรือเปล่าแค่นั้นเนาะคุณพร้อมรับไหมเปิดรับไหมทั้งความรวยความรักที่ดีงามนะคะสามารถเกิดขึ้นกับตัวเราได้ถ้าคุณได้เลขมงคลไปคุณจะบอกว่าว้าวว้าวว้าวนะคะมีแค่สามคำนี้เท่านั้นเนาะเอาล่ะชาวราศีสิงห์นะยี่สิบสามกรกฎาคมนะคะถึงยี่สิบสองสิงหาคมผู้ที่เกิดวันที่ตามนี้แต่ถ้าเกิดท่านใดคิดว่าพลังงาน energy วันที่ตามโหราศาสตร์ไทยก็อย่าหายินดีต้อนรับสามารถชมได้นะเอาล่ะค่ะเรามาดูกันเลยเดือนมกราคมคุณสิงห์ว้าวนะ Queen of Wands คุณสิงห์มีพลังงาน energy ของอ่าชาวธาตุไฟเป็นคนตัวคุณเองเลยนะคะกำลังทำงานอยู่ว้าวตอนนี้บางท่านนะคะคุณสิงห์บางท่านโสดอิสระนะคะโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักนะอาจจะเตรียมแผนเดินทางท่องเที่ยวนะคะว้าวว้าวว้าวนะคะ คุณบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของฉันเนี่ยฉันหยุดไว้ก่อนหยุดสถานะก่อนเห็นไหมจริงด้วยเจ็ดเหรียญคุณบอกว่าอยากทำงานหาเงินก่อนอ่ะฉันอยากรวยนะคะในอดีตนะคะคุณสิงห์อาจจะมีพลังงาน energy เพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปนะคะความสัมพันธ์นั้นนะคะเพิ่งจบกันไปตอนนี้คุณปล่อยใจเป็นอิสระหรือกำลังเดินทางท่องเที่ยวหรือกำลังคิดหาโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่หรือกำลังคิดว่าฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะอืมนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูใจของ soulmate คนที่มีปฏิสัมพันธ์หรือเขาคนนั้นที่เป็น soulmate ของเราจริงๆเขาจะดึงหมอจะดึงพลังงานของเขาว่าเขาจะส่งอะไรมาหรือเขารู้สึกอะไรกับคุณสิงห์บ้างนะ นะคะ ว้าวนะคะ The Hangman เขาบอกว่าเขารอคอยคุณสิงห์อยู่นะอืมนะคะเขาบอกว่าเนี่ยดูสิเขาอะต้องทำงานต้องอดทนนะคะเพื่ออยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะ นะคะเพื่อรอให้คุณสิงห์นะคะอาจจะเปิดใจอ่าอาจจะมีเขาแอบมองคุณอยู่ไกลๆก็ได้เห็นไหมเนี่ยอืมนะ ถือเหรียญอ่ะถือความรักไว้กำลังจะก้าวเข้ามาพร้อมมอบให้เรานะคะหรือนะคะอาจจะอยู่ไกลเราสักหน่อยนะ เขาบอกว่าเนี่ยดูสิคุณสิงห์อ่ะก็คืออาจจะบางทีอาจจะแบบว่าโฟกัสแต่ทำงานหาเงินหรืออาจจะบล็อกหรืออาจจะยังไม่เปิดใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะคะไปสถานการณ์บอกว่าเนี่ยนะคะใจเขารู้สึกว่าคุณน่ะยังอยากอยากได้คุณเป็นครอบครัวนะคะอยากแต่งงานอ่ะเขามองแล้วล่ะว่าเหมือนเขาพร้อมเตรียมเงินเตรียมอะไรมาแล้วที่จะแบบว่ามาแต่งงานกับคุณมาอยู่กินกับคุณบางคนนะคุณสิงห์บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าก็อยู่กับครอบครัวของตัวเองนะคะการเช็คพลังงาน soulmate เนี่ยถ้าเกิดคุณมีเนื้อคู่คู่ของคุณอยู่แล้วแล้วกันเนาะคู่ของคุณอยู่แล้วแต่งงานแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยนะคะก็นะคะอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ต้องอินไม่ต้องทึกทักว่าฉันจะเจอ soulmate ใหม่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ต้องเอาไปยึดติดเนาะนะคะอันนี้เพราะเป็นการดูดวงแบบรวม นะคะเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเขาพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะเพื่อให้ได้ใจคุณสิงห์ไปครองนะอุ้ยดูดีอ่ะ ทีนี้เรามาดูใจคุณสิงห์ว่าใจคุณสิงห์ไปถึง soulmate ว่าอย่างไรบ้างนะ อ่าแปดดาบนะคะคุณสิงห์บอกว่าตอนนี้ฉันกำลังทำงานนะรอไปก่อนตอนนี้ฉันยังอาจจะอาจจะพูดแบบฉันยังไม่มีอารมณ์ที่จะมีความรักอ่ะโอ้เพราะมันเป็นแปดดาบอ่ะเนาะแบบไม่มีอารมณ์เออกำลังอารมณ์มาแบบกำลังคิดเรื่องอย่างอื่นเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่วิตกกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาบอกว่านะเออฉันต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังอ๋อคุณฝากถึง soulmate แบบนั้นนะความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็เป็น มีมีความเขาเรียกอะไรอ่ะมีความอ่อนหวานอ่อนโยนดูแล take care เอาใจใส่อืมนะคะฉันแล้วก็นะคะไพ่สามดาบอืมคุณบอกเขาว่า อ่าตอนนี้ฉันอ่ะก็คือเหมือนว่ากำลังทำงานอาจจะปิดใจตัวเองสามดาบเนี่ยฉันเคยเสียใจมาแล้วนะคะ ฉันน่ะไม่อยากเสียใจอีกอืมฉันน่ะนะคะตอนนี้ นะ คุณสิงห์บอกว่านะฝากพลังงานถึงเขาบอกว่าฉันอยากได้รับคนที่คอยดูแลช่วยเหลือ take care แล้วก็มีอารมณ์ที่เป็นแบบโรแมนติกด้วยอืมไม่ทำให้ฉันเสียใจไม่ทำให้ฉันต้องแบบหงุดหงิดนะเออคุณสิงห์ว่าเขาอย่างนี้เพราะว่า ฉันเป็นคนจริงจังเออความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าถามว่าคุณสิงห์นั่งรอไหมก็นั่งรออยู่นะแต่ก็ยังไม่พร้อมเปิดใจเพราะว่าบางคน energy พลังงานบอกว่าเคยเจ็บปวดมาแสนสาหัสเลยเออนะคะ คุณอาจจะเคยไปทุ่มเทความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนสักคนหนึ่งที่คุณยังมีพลังงาน energy ของความเสียใจอยู่นะ มันเป็นการเหมือนว่าทุ่มเททั้งความรักเงินอะไรก็แล้วแต่หลายอย่าง แล้วคุณเสียใจ <coughs> ความสัมพันธ์ที่เพิ่งน่าจะจบมาไม่นาน มีสามดาบมี The Death อ่ะเออเป็นงานจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยอยู่กับตัวเองก่อนมีโสดอิสระนะคะ ต่อมาทีนี้ต่อมาเนาะเราจะมาดูพลังงานว่ามีราศีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะนะคะ อ่ะมีมีไพ่ห้าถ้วยเห็นไหมคะอืมมีพลังงาน energy ของ คนอ่าก็ยังก็ยังศรัทธาในความรักความสัมพันธ์นั่นแหละแต่ก็คือเศร้าเสียใจบางที energy soulmate ของคุณตอนนี้เขาก็เคยผิดหวังเสียใจมาหรือตัวคุณก็กำลังผิดหวังเสียใจแต่ก็ยังมีความศรัทธาในความรักอยู่แหละแต่ตอนนี้นะคะ มีพลังงาน energy ของ The Chariot นะ มีความเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะคนที่เป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับนะคะเครื่องยนต์กลไกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะนะคะสี่ดาบนะ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ไกลคุณก็ได้นะแต่เขาบอกว่านะ Judgment นะคะได้รับรู้สื่อสารส่งพลังงานถึงกันนะ ถ้าคุณได้พบเจอเขานะคนนี้นะคะคนใหม่เนี่ยหรือถ้าคุณได้พบเจอเขาแล้วหรืออะไรเนี่ยมันจะรู้สึกมีพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถ ปฏิเสธได้มันจะมีแรงดึงดูดถึงกันบางคนก็ฝันถึง soulmate ของคุณแล้วเนี่ยมีการเชื่อมต่อเหมือนเหมือนมีการเชื่อมต่อทาง ความรู้สึกทางชีวิตจิตวิญญาณอะก็คือเอาง่ายๆบางคนก็คุณก็ฝันเห็นใครบางคนเอ๊ะเขาคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เห็นหน้าชัดเจนภาพมันอาจจะเบลอๆคุณนึกออกไหมภาพเบลอคือไงเวลาคุณฝันนะคุณไม่เห็นชัดเจนว่าคนนี้รูปร่างอะไรแบบนี้รู้ว่าเป็นใจคุณลึกๆก็รู้ว่าเออคนนี้เป็นความรักความรู้สึกว่าเขาเป็นคู่รักเป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งๆที่บางทีในชีวิตจริงคุณอ่ะคุณคุณไม่ได้มีแฟนอยู่นะคุณยังไม่ได้คุยกับใครนะคุณยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้พร้อมเปิดใจคุณก็รู้ตัวเองนั่นแหละคุณสิงห์ใช่ไหม ทีนี้เอ่อภาพเบลอคือเหมือนคนสายตาสั้นมากๆแล้วคุณแบบไม่ใส่แว่นตาแล้วมองอ่ะโฟกัสเอ้ยใครเนาะหน้าเป็นแบบไหนเนาะอะไรพยายามอยากจะมองจะเพ่งอย่างเงี้ยไม่ชัดเจนนะคะถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้ พลังงาน energy บอกว่าแสดงว่าใจคุณยังไม่ได้เปิดพร้อมเพราะว่าคุณยังมองไม่เห็นไงคุณมองไม่เห็นชัดเจนเพราะคุณยังไม่เปิดพร้อมในใจคุณลึกๆอ่ะเออความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณนะในในที่นี้หมอหมายถึงแบบนั้นอ่ะทีนี้ถ้าถามว่านะคะเวลาที่อ๋อตอนนี้นะโฟกัสเรื่องทำงานแล้วก็กำลังเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของกันและกันอยู่ก็ได้เนาะอาจจะนะคะเจอกันโดยที่เดินทางท่องเที่ยวก็ได้หรือทำงานติดต่อสื่อสารหรือ สมมติเราไปซ่อมรถวันหนึ่งเราเจอใครคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะหรือเราไปสถานที่ราชการทหารตำรวจอะไรอย่างนี้ก็ได้บางคนก็เกี่ยวกับสถานที่พวกโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะมีการปาร์ตี้สังสรรค์หรือครอบครัวพาไปรู้จักอย่างนี้ก็ได้ก็เจอได้เหมือนกันนะคะบางทีก็เจอทาง Facebook ก็ได้อืมนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามันเห็นพลังงานแล้วราศีอะไรมีราศีพิจิกกับ ราศีพิจิกกับราศีกรกฎนะคะที่มีเอ่อพลังงานที่โดดเด่นเกี่ยวข้องในเดือน soulmate ของคุณสิงห์ในเดือนมกราคมนะอันนี้คือเดือนมกราคมเดือนเดียวนะนะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูว่านะคะพลังงาน energy ของ ไพ่แม่มดอยากจะบอกอะไรมั่งนะ ก่อนที่เราจะมาดูข้อความรักที่เขาหรือ soulmate เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะ นะคะ อ่า นะคะไพ่ใบแรกนะเขาบอกว่าสิบถ้วยนะคะเห็นไหมสิบถ้วยเหมือนกันสิบถ้วยมีสองใบคือเขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากอ่าไพ่บอกว่า อ่ามันมีความสุขนะถ้าเกิดว่าเรานะคะได้เจอ soulmate หรือเราอ่ะได้รู้สึกถึงเขาหรือเขาอยู่กับคุณบางคนอาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วอืมนะนะคะเป็นครอบครัวที่มีความสุขดีอ่ะกำลังเตรียมแผนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีลูกน้อยของตัวเองแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคุณสิงห์บางคนนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นการดูแบบรวมอะเราจะมาแบบว่าสำหรับคนใหม่คนเก่าอะไรอย่างนี้อืมไม่ได้นะคะ หรือว่าคนที่มีแล้วคนไม่มีอะไรอย่างนี้ แต่บางท่านก็นะคะยังไม่พร้อมเปิดใจ อืมนะมีพลังงานของสามไม้เท้านะคะ มีความสุขบางคนก็กำลังรอคอยคนที่ไปทำงานอยู่ที่อื่นรอคอยความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ Temperance มีพลังงานของชาวราศีธนูเพิ่มเข้ามานะแล้วก็ราศีธนูกับราศีมีนนะคะบางคนก็ฝันถึงด้วยบางคนก็ กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยก็ได้หรือบางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ รอความเปลี่ยนแปลงว่าดู Universe คือจักรวาลบอกว่านะคะ ถ้าคุณพร้อมเปิดใจจะได้รับความเปลี่ยนแปลงความสุขอ่ะมันมีรอคอยคุณอยู่แล้วแหละนะคะนี่ จะมีข้อความข่าวสารบางสิ่งบางอย่างถ้าคนที่ยังไม่ได้เจออาจจะเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะแต่ตัวนี้เป็นการดูดวงภาพรวมเราห้ามทึกทักนะว่าคนนี้จะเป็นเนื้อคู่ฉันแน่ๆเลยเห็นหมอแจนบอกไอ้ไม่ได้อย่างนั้นนะอันนี้เราจะมาดูว่าคุณ soulmate คะจะบอกอะไรคุณสิงห์บ้างในเดือนมกราคมนี้แหละคุณจะมีพลังงาน energy อะไรมาถึงเขาบ้าง อยากจะบอกอะไรหรือจะราศีอะไรจะบอกอะไรเพิ่มก็บอกมาเลยนะคะ อยากบอกอะไรคะ เอาละค่ะ ว้าวเนี่ยตรงกันเลยอ่ะอันนี้คือเอ่อไพ่แม่มดเนี่ย Ace of Wands ก็คือหนึ่งไม้เท้าใช่ปะคือเป็นพลังงานการเริ่มต้นอันนี้ก็คือ Page of Cup เนี่ย ข้อความข่าวสารอันนี้คือการติดต่อสื่อสารนะเห็นไหม เออ การติดต่อสื่อสารอาจจะมีหรือกำลังคุยกันอยู่แล้วอ่ะ มีพลังงานคนที่เป็นเด็กกว่าก็ได้นะนะคะเด็กกว่าหน้าตาดี อืม Temperance ได้สองนะคะมีพลังงานชาวราศีธนูที่โดดเด่นคือตอนนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงนะแสดงว่าคุณสิงห์ Energy พลังงาน soulmate เขาบอกว่าให้คุณน่ะ เอ่อปรับ เขาจะส่งข้อความข่าวสารหรือเขาส่ง เขาเรียกอะไรอ่ะส่งเหมือน soul connection ส่งพลังงานถึงคุณน่ะนะคะว่านะคะส่งความรักส่งความปรารถนาดีส่งความห่วงใยมาถึงคุณนะคะให้คุณมีความสุขนะคะปรับความสมดุลกับตัวเองอ่าว่าพร้อมคุณพร้อมไหมที่จะรับความรักอืม มีพลังงานชาวราศีกุมนะคะ เข้ามาด้วย เขาบอกว่าเอาง่ายๆเลย soulmate คุณนะถ้าคุณยังไม่เจอใครหรือเป็นคนโสดมากๆไม่ได้คุยกับใครหรืออะไรอาจจะมีคนเข้ามาเร็วๆนี้มีความเปลี่ยนแปลงถ้าคุณสิงห์พร้อมเปิดใจนะหรือว่าเคยเจ็บปวดเยียวยาใจตัวเองมาดีพอพร้อมแล้วนะเนี่ยอืมนะคะเขาบอกว่าคุณอย่าเก็บตัวนะคะหรือว่าคุณจะเป็นโลกส่วนตัวหรือคุณคือมันเหมือน soul connection ทางชีวิตจิตวิญญาณนะคุณจะเจอคนที่ connect กันได้แบบทางชีวิตจิตวิญญาณเลยนะ Hermit เนี่ยกับ The Star เนี่ยอาจจะเป็นคนที่พอคุยกันแล้วคลิกกันเลยอะ connect กันอาจจะเคยเจ็บปวดมาเหมือนกันแล้วก็มาคุยกันรู้สึกดีต่อกันหลายสิ่งหลายอย่างเออศาสนาแล้วความเชื่อไปไปเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ ความเชื่อศาสนาประเพณีวัยอาจจะแตกต่างได้นะไม่ว่าอายุมากอายุน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันถูกไหมคะนะคะเขาบอกว่าจักรวาลบอกว่ามีทรายที่จะส่งพลังงานตรงนี้ของ soulmate ของคุณสิงห์มาถึงแล้วคุณสิงห์บางคนก็เยียวยาใจแล้วนะคะตื่นรู้ชีวิตจิตวิญญาณแล้วมีความสุขกับตัวเองเขาจะส่งพลังงานที่ดีๆมานะคะ อืมตอนนี้คุณก็นะคะเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะแต่ก็คืออาจจะ อยู่แบบเอ่อโสดสวยและรวยมากแล้วก็ดูแลตัวเองอืมเนาะเรียนรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณไปเขาก็อาจจะมองคุณอยู่ว่าคุณพร้อมเปิดใจหรือยังนะคะ ตรงนี้นะเขาบอกว่าให้คุณเปิดใจได้ไหมหูอยากร้องว้าวดังๆว้าวว้าวว้าว soulmate เขาบอกว่าเขารักคุณนะและคุณก็ส่งพลังงานดีๆว่ารักเขาเหมือนกัน คือหมอบอกเลยนะผู้หญิงบางคนอาจจะอายุแฟนอายุมากกว่าเยอะมาก แล้วก็ผู้หญิงบางคนแฟนอายุน้อยกว่าก็ได้มีพลังงานแบบนี้บางคนก็อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่อะไรแล้ว soulmate ของคุณนะคุณสิงห์นะบางคนก็เคยเจ็บช้ำมาแล้วก็ยังไม่เปิดใจ กำลังเยียวยาใจเออบางคนเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหนักเหนื่อยตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงมาเพราะ Temperance มาถึงสองใบนะคะอืมนะคะจักรวาลบอกว่าให้คุณนะเปิดใจพลังงานเนี่ยกำลังเริ่มเข้ามาคือเป็นทรายที่ดีอ่ะดีดีงามมากมากมากๆเลยนะเพราะว่าอะไรอ่ะ Universe นะจักรวาลเนี่ยนะคะเห็นไหมคุณเห็นไหมเนี่ยเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่มีความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะความ คือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วกันเนาะนะคะพลังงาน soulmate ของคุณที่ส่งมาบอกคุณว่า ให้เชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะความรักที่ดีจริงหรือเนื้อคู่ของเราอ่ะมันมีจริงได้นะคะเนาะ อันนี้คือถ้าใครชมคลิปนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นค่าครูให้หมอแจนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยด้วยคำพูดสุภาพอยากจะดูดวงหรือว่าขอเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ที่หมอปักหมุดไว้ชัดเจนก่อนแอดไลน์มาขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะคลิปนี้นะคะหมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ